เห็นยังครับ
หมดหน่อไม้ หาหน่อไม้พี่น้อง ยามแลง นี่พี่น้องเห็นนี่แล้วอันหนึ่ง หน่อไม้ยามแล้งเด้อมันสิอึดเนี่ยเด้อพี่น้องบ่คือยามฝนเด้อพี่น้องค่ะ มันเบิดยามเราง่ายๆซะ ฝนมันก็ยังตกอยู่ดอกแต่ว่ามันก็เบิดยามหน่อไม้แล้วพี่น้องนี่ คนน้อย โอ้ยแม่ตะแนงมันก็จะก็มาเอาเบิดแต่ตัวนี้เนาะ
มีคนหาหลายใช่แม่แนงมัน
พอหักไปเบิดแล้ว ดินโอบอยู่นี่ มันเบิดยามแล้ว
ที่เริ่มบ่มีแล้ว ก่อนน้ำไม้ไล่พี่น้อง ช่วงนี้เป็นหน่อไม้มักอยู่กับขี้ดิน <laughs> ขี้ดินโอบ
บูนแบบนี้แล้วมันก็สิออกเรื่อยๆหั่นล่ะ
ปลาหน่อไม้
เอาแหนงมันแล้ว นี่พี่น้องเขาก็หักเอาแหนงมันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ย่ามนี่เขาก็เอาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันคือเห็นข้างในเดี๋ยวสิหมุนเข้าไปก่อนเด้อ หมดแล้วบ่ทาง เอาบัดนี้ แกงแซ่บจะได้นิดหน่อยแบบนี้ แกงหน่อไม้แกงยำได้กับเบื่อ กินซุมื้อก็ได้ มึงเนี่ย น้อยๆ ไปบัดนี้ เอาเบิด ไป แหนงมัน จะยอดมันได้นี่ หล่นอยู่นั่นอันหนึ่งพี่น้อง คน ก่อนนี่หันลายเลย คนพี่น้อง อ่อนๆเลยคน มีดเคี้ยวคนนั้น มีดจิ้มก่อนพี่น้อง ได้ลายเตอะพี่น้อง เห็นอีกอันหนึ่ง แหงมันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าหาเมื่อเช้านี่ เขาหาบ่เบิด ตัวเขาบ่เห็นก็มี ตัวเขาเห็นก็มีพี่น้องเห็นบ่นี่ ก็มันงามนี่ค่ะสอมก่อน ยาวโพด อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ สอง เด็ดพอแกงแล้วล่ะลองเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนเด้อ บางคนเข้ามาก็บ่เห็นนี่เห็น มันขี้ดินโอบมันเนาะมันก็บ่เห็น โอ้ย ได้สำนี่แหละพี่น้องออกมาแล้วมันบ่มี เขาเจ้าหาเมื่อเช้านี่ห้อยเขาเจ้าเอาใหม่ๆเลย ยุงกินเหม่งบ่ <laughs> ฮะบ่ลูก ยุงกินเหม่งน้อยติ โอ้สาวอัน เขาไปเลิกเติบแล้วนี่พี่น้องคะจังได้สับนี่ค่ะ ว้ายมีแหงมารับลมตรงหน้าสวนนี่มันมีแหงพี่น้องคะลมพัดชะวอยชะวอยอยู่
มาแม่สาวน่ะมาแม่
ลมพัดตึม ตึม ตึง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 ฮ่าฮ่า จำผู้กระดึงเขตเมืองเลย ยังจำคำพี่ ยังจำคำพี่เพเอ่ยแม่นบ่ลองถือบ่เนาะ แม่นบ่ ว่าบ่เคยสิคิดลืมกัน ยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายสิกลับขอนแก่น <laughs> มันละม่วนเพลงนี้ ผู้ใดไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวสนุกสนุกเด้อค่ะ ให้มีความสุขกับครอบครัวเฮา อยากไปคือกันแหละ เฮ็ดหัวนี่ก่อน สร้างมาเฮ็ดหัวให้ก่อน มีรั้วแล้วค่อยจะไป ให้มันกลมกลืนกับอันนี้เลย หัวตะนางเฮาเลยพี่น้อง เฮ็ดเป็นสองงับใส่กันสองขางเลย 6 เมตรกว่าความยาวมันนะ ให้เขาเจ้าซื้อเหล็กมาเชื่อม ทำชั่วคราวไปก่อน ถ้าถือลอตเตอรี่เมื่อไหร่ทำกำแพง <laughs> ความหวังเนาะ ถ้าไม่ถูกก็ทำแบบรั้วตะนางไปก่อนนะคะ รั้วตะข่ายไปก่อน หมูมาจังบ่ได้เขาพี่น้อง สั่งมามันมาเขาไปลือขยะ หน้าหนาวแล้วกันเนาะ เขาพากันไปเที่ยวเนาะพี่น้องเบิ่งในคลิป อู้สะออน อยากไป อยู่นี่โดนแล้ว สิฮอด5 เดือนละมั่งอยู่นี่ มานะ เอาอะไรมาน่ะ
เลยไม่มัน เย็นดีนะแม่
จะออกไปซื้อชาเขียวเย็นกันนะ คือสิมีแฮง มาใส่แมสทำไมอ่ะ
ได้มาแต่พุ่น อันของเฮาอยู่บ้านหลังเก่า
เออ ยังคนบ่ได้เบิดยังอยู่หน่อยหนึ่ง
เอามาแต่บ้านเก่า
เพิ่นก็สิเฮ็ดฮั้วคือเฮาเด้ เพิ่นสิเฮ็ดฮั้วแบบนี้
โอ้ อ้ายแล้ว โอ้ ลุงอะนะ
เออ มันถามว่าเจ้าสิก่อกำแพงบ่ บ่ เฮ็ดฮั้วคือเจ้าหั่นแหละ ประหยัดงบเพ้อ ลองเบิ่งล่ะประหยัดงบมัน <laughs> แต่ว่าของเรามันไร่หนึ่ง มันสิบ่เบิดหลายคือของมันดอก
แล้วเราก็เฮ็ดเป็นประตูเนาะ มันจังบ่
แม่น
มีหยังเข้าของเราเฮือน
เฮือนเราก็สิยกขึ้นสองชั้น เฮือนหลังน่ะ หลังเขียวน่ะ
เจ้
มองนี่แล้วสิเฮ็ดหม่องจอดรถสองคันรถแล้วอะ
โอ้
เฮ็ดโรงรถ โรงจอดรถตัวนี้ค่ะ แล้วว่าของสั้นดอก เบ้อบาดนี้เนาะ เพื่อนบ้านอ้อมข้างอ้อมแอว
เป็นคุ้มนึงนะครับบัดนี้
อย่าไปเปิดน้ำเด้อ อีพ่อไปปิดน้ำแม่ ปิดตรงหัวมุมเลย เสื้อผ้าสิเปียก หากอาบน้ำแล้ว เออ เอาละพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจาก ค่าหาหน่อไม้เด้อพี่น้องค่ะไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัย อย่าว่าค่ะเด้อพี่น้องตามภาษาพี่บ่าถ่ายคลิปเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
พี่น้องมองดู วันนี้จะได้ คนน้อยไม่เห็นน้ำวันนี้สิบ่อยากเมียได้วันนี้พี่น้อง
มันหนาวนะเย็นนะแม่ก็ยังไม่อยากใกล้นี่
อยากเล่นน้ำ อันน้ำอยู่ในถังเอาสิหมดเด้มาเปิดเล่นอยู่นี่เด้ แต่ว่ามันก็สำรองขึ้นมาให้เขาแล้วว่าพี่น้อง
ไปนอนปะ
อยากเล่นน้ำก็ไปลงกะละมังเงี้ยน้ำมันปะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง <laughs> เอาล่ะพี่น้องเด้อ เอ้ยพี่น้องโอเคครับผม